สวัสดีครับ อู่น้อยบางนาครับ
มาลองรถกันแล้วนะครับ วันนี้มีผู้ช่วยนะครับ มาถือกล้องให้ ผมจะได้ขับได้สะดวกนะครับ เพราะว่าอะไร เพราะว่าเป็นรถเกียร์ธรรมดานะฮะ ต้องคอยสลับเกียร์อยู่ตลอดนะ ก็ test drive ให้ดูนะครับว่าเนี่ยตอนขับมันนุ่มจริงๆนะครับ ผมกลัวว่าจะนุ่มไปแล้วขับเร็วมีปัญหาด้วยซ้ำนะ พรุ่งนี้ อาจจะต้องหาเวลานะครับ เอาไปขับ ที่ความเร็วสัก100ดูนะแต่เมื่อเช้าลองแล้วรอบหนึ่งนะครับ เอางานไปที่โรงกลึงนะครับ ก็ได้ขับประมาณ90อ่ะ กลายเป็นว่าที่ความเร็วสูงอ่ะมันนิ่งครับ มันไม่เหวี่ยงแบบวูบวาบวูบวาบเหมือนความเร็วต่ำนะฮะ อ้าวผมขึ้นมา2สะพานแล้วว่าจะโม้ซะหน่อยว่าขึ้นสะพานนุ่มมาก <laughs> ด้านหลังเนี่ยรีวาวรอบที่4เนี่ย ผมกล้าพูดเลยว่าเหมือนฟ็อกมากนะครับ ฟ็อกเนี่ย เขาจะตกลงไป ตกเดียวแล้วเขาจะอยู่เลยนะครับ ส่วนตกลงไปจะแข็งแค่ไหนดีดขึ้นมา จะหนืดถูกใจไหมอันนั้นก็อยู่ที่คนรีวาว แต่โดยส่วนมากเนี่ยฟ็อกจะลงไปตกแล้วนิ่งนะครับ Profender ก็อาจจะมีขึ้นมาทีนึงแล้วลงมาอีกทีนึงอะไรเงี้ยนะมันนุ่มกว่า แต่ตอนนี้ผมรีวาว Profender คู่หลังเนี่ยให้ใกล้เคียงฟ็อกมากแล้วนะฮะ4รอบครับ แก้กันไปเรื่อยๆนะครับจนกว่าจะเจอค่าที่โอเคแล้วเราก็จดไว้ ว่าลดน้ำหนักแบบนี้ต้องทำแบบนี้นะครับ ส่วนโช้คหน้านะครับ Fortuner หลัง ใส่หน้าได้เลยเป๊ะเลยครับ ในรถจี๊ปนะ โอ้หลังถูกใจมากเลยเพราะก่อนหน้านี้มันยังแอบดีดนิดๆนะครับแล้วขาลงเนี่ยมันก็เหมือนกับมันลงไม่สุดหรือว่ามันลงแล้วมันไม่ยืดอะไรเงี้ยนะฮะ ผมก็สันนิษฐานว่ามันลงแล้วมันไม่ยืด หมายความว่าอะไรหมายความว่าขา rebound เรามันหนักเกินไป อ้าวแล้วทำไมผมทำ rebound หนัก หนึ่งเราต้องทำเลียนแบบโช้คเดิมก่อนนะครับโช้คเดิมเนี่ย rebound เขาหนัก bump ก็หนัก rebound ก็หนักทำเลียนแบบโช้คเดิมก่อน ให้ใกล้เคียงโช้คเดิมแล้วลองขับดูแล้วค่อยแก้นะครับ คือมันมั่วไม่ได้ ถ้ามันมั่วเดี๋ยวมันออกทะเลนะ เมื่อกี้หยุดไปทำไม เพราะว่าลูกนะลูกเมื่อกี้มันสูงมาก ถ้าไม่หยุดนี่รับรองเสียงเครือแน่นอนนะ ลูกระนาด3ลูกเล็กๆตรงนี้นะครับ ก็ถือว่าผ่านนะครับ ดีมากเลยนะ ฟังเสียงแฟนผมบ้างไหม นุ่มจริงหรือเปล่า <laughs> นุ่มนะครับ นุ่มเลยนะฮะ แล้วทีนี้ ทุกครั้งที่ เซ็ตโช้คหรือแหนบเนี่ย ผมจะมาลองสะพานตรงนี้นะครับ ลงสะพานตรงนี้ไปนะครับ ต้องไม่แกว่งนะฮะ นี่เนียนกริบ มันต้องแบบนี้นะ ข้างหลังยังแอบนุ่มไปนิดๆนะครับ แต่เราเพิ่มแก๊สได้นะ ถ้ามีแก๊สอีกหน่อยข้างหลังเนี่ยเวลาขับเร็วก็จะดีด้วยนะ ตอนนี้เติมอยู่น่าจะ 80 นะครับ เดี๋ยวเพิ่มไปเป็น 100 ที่ด้านหลัง ด้านหน้าเติม 80 อยู่แล้วนะ โอเค เนียนมากนะ เดี๋ยวเพิ่มแก๊สด้านหลังนะครับ แล้วก็ไปดูสรุปตอนท้ายกันนะครับ ไปเลย ทำมาไม่พอดี เลยต้อง modify นิดหน่อย handmade โช้คอัพ
นะฮะ เลี้ยวขวาได้รอบหนึ่งกับอีก5นาทีเลี้ยวซ้ายได้2รอบกับอีก10นาที ปกติจี๊ปเนี่ยจะเลี้ยวได้ประมาณ 1.5 นิดๆนะครับ 1.55 1.6 รอบนะฮะก็คือขวา 1.6 ซ้าย 1.6 นั่นเอง เดี๋ยวลองดูฮะ อาจจะเกิดจากการที่ทำชุดคันชักคันส่งใหม่มาแล้วก็ ไม่ได้เซตไว้ตรงกลางนะครับ คันชักคันส่งใหม่นะ สังเกตดูขาไก่ เขาจะเยื้องออกมาทาง ขวาเห็นไหมฮะ ทำให้เลี้ยวขวาได้น้อยนะครับเพราะอะไรมันมารออยู่แล้วไง มันขวามาตั้งเยอะแล้วขวาไปได้อีกนิดเดียวก็สุดใช่ไหมล่ะแทนที่มันจะอยู่ตรงนะแต่ซ้ายนี่เลย เยอะกว่าเขานะครับ ประมาณนี้นะฮะเล็กๆน้อยๆ
พี่กิตนะฮะคันนี้ แรงเลอร์ TJ สีแดงสวยๆเลยนะฮะ สวยตามปีนะฮะสวยตามยุคสวยตามปี ไม่ได้ ให้เงาวิ่งอะไรนะฮะ เอา YN หัวเซิร์ฟนะ YN กระดองเซิร์ฟนะมาให้ผมทำแล้วก็ อยากเอาคันนี้มาทำด้วยให้ขับดีขึ้นนะฮะ แล้วก็ วันที่เอามาก็ไม่ได้ตั้งใจ เบรกแตก เบรกแตกอยู่ที่อยุธยานะครับก็เลยขึ้นรถสไลด์มาที่อู่เลยนะครับแล้วก็เอาเซิร์ฟกลับบ้านนะ มาก่อนวันนัดนะ รถคอยสปริงนะผมก็ไม่รู้จะทำยังไงนะ ก็ ทีแรกก็หนักใจอยู่ พอซ่อมเบรกเสร็จก็เจอสายพานนะสายพานหน้าเครื่องจะขาดอยู่แล้วนะ ก็ได้เปลี่ยนสายพานให้ก่อนนะ ภายในนะครับก็จะเหมือนชมมนนะครับภายในก็จะเหมือนชมมนแล้วคันนี้เป็นเกียร์ธรรมดานะ แจ๋วเลยอ่ะอยากได้สักคันของผมเป็นออโต้นะ แรงเลอร์ นี่ รู้แล้วใช่ไหมว่าทำยังไง <laughs> ให้ดูสายพานนะครับ สายพานน่ากลัวมากนะ ก็เปลี่ยนสายพานให้ด้วยนะครับ อ่ะมาดูโช้คหน้ากันก่อนดูโช้คหลังก่อนดีกว่าผมทำโช้คหลังก่อนนะครับ ไม่ใช่ดิผมทำโช้คหน้าก่อนผมทำโช้คหน้าก่อนนะฮะ โช้คหน้าเนี่ยเสียข้างหนึ่งนะครับก็คือข้างหนึ่งอ่ะหนืดน้อยเวลาขับรถมันเลยวูบวับวูบวับวูบวับนะผมเอาโบคอม ES 9000 ใส่เข้าไปก่อนนะฮะ เพราะว่ามีโบคอมอยู่พอดีนะครับความยาวพอดีเป๊ะเลย25 นิ้ว26 นิ้วนะครับ ก็ดีขึ้นอ่ะรู้สึกขับดีขึ้นแต่หลังยังแบบเลื้อยๆนะฮะ ผมก็ทำหลังทีแรกว่าจะไม่ทำเพราะโช้คหลังไม่เสียไง แต่ก็สองจิตสองใจ เพราะว่าหลังมันเลื้อยๆทำยังไงให้มันหายเลื้อยนะครับ นะฮะก็สันนิษฐานว่าโช้คมันแข็งไป นะเพราะรถมันนุ่มนะผม รถมันนุ่มนะฮะ กดนิดเดียวก็แบบ ลง นะพอรถมันเบาเราเป็นคอยสปริงรถนุ่มมากแล้วโช้คมันแข็ง ผมเลยคิดว่าพอโช้คมันแข็งเวลาขับมันเลยแบบ รู้สึกแบบไม่มั่นใจนะฮะ ผมเซ็ตโช้คหลังอยู่4รอบนะครับ4รอบในระยะเวลา5วันนะครับ เพราะว่า เซ็ตเสร็จก็ต้องลองขับใช่ไหมล่ะก็จะรอว่ามีออกไปซื้อของหรืออะไรเงี้ยถึงจะขับไปนะ จะขับออกไปโดยไม่มีอะไรเลยมันก็เสียเวลาเราด้วยเนาะเพราะว่างานเราก็เยอะต้องอยู่ดูลูกน้องด้วย หลังค่อนข้างหลังรอบที่3นะครับ ผมก็ตัดสินใจเปลี่ยนหน้า นะฮะเป็น Profender Mono เหมือนกันนะฮะ เป็นโช้ค Fortuner หลังนะครับ แล้วก็แปลงขาด้านล่าง นะแปลงขาด้านล่าง ไม่ได้จูนอะไรเลย พอดีเป๊ะเลยนะฮะ โช้ค Fortuner หลังใส่หน้าจี๊ปเนี่ย ไม่ว่าจะเป็น XJ ZJ แล้วก็ TJ คันนี้ เป๊ะเลยนะ feeling เนียนมากนะ แล้วก็ด้านหลังก็พอด้านหน้าเนียนเสร็จรู้สึกหลังไม่ดีละผมก็รีวาวหลังอีกรอบหนึ่งรอบที่ 4 ก็ได้ค่าแล้วนะครับเดี๋ยวก็จดใส่สมุดไว้ว่าถ้ารถรุ่นนี้มานะ เราก็ทำแบบนี้นะครับ เมื่อกี้นั่ง มากับแฟน ใช่ไหมอ้าวใช่ โช้คเดิมเป็นชุดยกรูบิคอนนะฮะก็เป็นโช้ครูบิคอนก็หมดอายุแล้วแหละนะครับ แต่ก็ยังไม่เชื่อเรื่องโช้คเต็มที่นะ มันเรื่อยๆอะไรเงี้ยนะฮะก็ เอารถขึ้นไปเช็คดูก่อนว่ามีอะไรผิดปกติหรือเปล่านะฮะเช็คมุม caster นะเช็คมุมเลี้ยวนะเมื่อกี้ที่ถ่ายคลิปให้ดูนะ มันก็ปกติทุกอย่างนะ ก็ลิฟต์ไม่ว่างก็แก้ไขคันเกียร์นะครับพี่ก็บอกว่าเข้าเกียร์หนึ่งแล้วหลุด นะครับ บอกช่างคนก่อนก็ดัดให้แล้วนะอะไรเงี้ย ผมก็เปิดออกมาดูเอ๊ะไม่เห็นดัดเลยนี่แต่เขาแบบ เหมือนตัดข้างบนเห็นไหมนิดนึงนะฮะผมก็ถอดออกมาดัดให้นะครับ แล้วก็ไม่ติดละแล้วก็ผมเจอว่าเกียร์ 4 wheel ไม่ค่อยหลุดด้วยนะครับบางครั้งผมใส่เข้าไปเนี่ย ยังเป็นขับ4อยู่เลยนะเรารู้นะเรารู้เพราะว่าเราก็ใช้จี๊ปเหมือนกันนะก็แก้ไขให้พี่เขาด้วยนะฮะเกียร์ 4 wheel ไม่หลุดนะ โช้คก็ ลองขับดูนะครับแล้วก็ทดลองเปลี่ยนดูถ้าไม่ work ก็ไม่เปลี่ยนให้พี่เขาแล้วนะฮะแต่พอดีพอเอาเป็น Profender ใส่แล้วอ้าวกลับดีนะ <laughs> ดีเขาต้องจ่ายตังค์นะครับเพราะมันขับดีขึ้นเยอะมากนะก็เลยใส่ทั้งหน้าทั้งหลังเลยนะครับเหมือนรถคนละคันเลยฮะพี่เขาก็ SMS กลับมาชมนะฮะบอกขับรถสนุกขึ้นมากมีความสุขขึ้นมากนะก็ขอบพระคุณมากนะฮะที่ไว้ใจให้เราดูแลรถ ของพี่กิตนะฮะทั้ง2คันนะครับทั้งเซิร์ฟแล้วก็ ทั้งตัว TJ นะครับ ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์นะครับคลิปนี้บ๊ายบายจากกันตรงนี้เลยนะครับ ขอบคุณมากครับที่ติดตามสวัสดีครับผม